สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็หงมู่เวียดนามพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เมืองทำเดานะครับเรามาดูว่าบ้านหลังเนี้ยสร้างจากการขายไม้ฮวงหัวลี่แค่สามต้น
สามต้น
จริงหรือเปล่านะครับสามต้นจริงหรือเปล่าวันนี้เรามาดูอ่าอันนี้ขอแนะนำก่อนนะครับคุณฝนฮะจากทีมงานของหงมู่เวียดนาม
ค่ะ
คุณฝนนี่ที่เราถืออยู่ที่เราจับอยู่นี่คือต้นอะไร
ฮวงหัวลี่ค่ะ
ไม้ฮวงหัวลี่นี่คือพะยูงเวียดนามใช่ไหม
ใช่ค่ะพะยูงเวียดนาม
ดันเบเกียทอนคิเนซีนะครับหรือเสือดอ
ใช่เสื้อดอก
เสือดอตัวนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดในเวียดนามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มูลค่าต้นหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าหลักสองล้านสามล้านบาทมีจริงใช่ไหม
ใช่
มีจริง
สิบเจ็ดล้านยังมีเลยสิบเจ็ดล้านไทยนะ
สิบเจ็ดล้านบาท ตัวนั้น
ใช่
อ่าแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยว่าเขาเขาขายไม้ไปกี่ต้นนะ
สามต้นค่ะ
สามต้นอ่าโอเคท่านผู้ชมมาดูฝั่งนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านเก่าของเขา
อันนี้อันนี้สามต้นใช่ไหมสามต้นต้นกี่ปี
ต้นละสิบเจ็ดสิบแปด
อ่านี่มาเจอเจ้าของเจ้าของเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านเลย
ค่ะ
ก็สุดยอดไม้บ้านหลังนี้สวยมากท่านผู้ชมเนี่ยนะขายไม้ฮวงหัวลี่สามต้นแค่นั้นเอง
Tiền có cây xưa đủ rồi.
อืม
เขาบอกถ้าช่วงเสื้อดอกและแ พงๆอ่ะ
Ờ, đúng rồi, đúng rồi, đấy, đúng rồi, đúng rồi,
ต้นเดียว ก็พอแล้ว
vừa đeo
ต้นเดียวก็ พอแล้ว
vừa đeo cây đúng và chờ chân vào đấy.
ไหนไหน
นะ
อันนี้อันนี้อะไรคุณฝนที่บ้านเมื่อก่อน
บ้านเก่าของเขาอ่ะ
บ้านเก่า
หลังเก่า
เมื่อก่อนอยู่หลังนี้
ใช่ค่ะ
แต่พอปลูกปลูกฮวงหัวลี่มาขายสามต้นสร้างบ้านหลังนี้เลยโหอันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นนะนี่คือของจริงๆเลยท่านผู้ชมนี่เมื่อก่อนเขาอยู่บ้านหลังนี้อันนี้สร้างเนี่ยขายตอนไหนนะช่วงโควิดเมื่อ กี้ใช่ไหม
Đấy là đấy đấy là nhà Việt Nam, đây là nhà Thái à. Thật.
เขาเขา ว่าไง
Đây giải thích cho mà đây là nhà, nhà Thái à.
เขาบอ กว่าบ้านเก่าอ่ะจะเป็นทำเป็นแนวเวียดนามแต่บ้านเนี้ยทำเป็นแนว
Đây là mẫu Thái à.
ไทย
เอาเป็นแบบไทยเลย
Đây là mẫu Thái à, thật mà,
<laughs> โอเค
mấy mấy Thái gì?
เดี๋ยว บอกเขาหน่อยว่าคนไทยตอนนี้ไทยก็ปลูกปลูกพยุงเวียดนามเนี่ยเลียนแบบคนเวียดนามนะฮะ
Không thật. Ừ. Ừ.
นี่เราอยู่กับคนเวียดนามเลยบ้านเมื่อก่อนหลังนี้แต่พอปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับปลูกเต็มสวนเลยท่านผู้ชมขายไปสามต้น ทำเลยแบบไทยโอเคแบบไทยเลย
Đúng không? Đúng. Ừ. Đúng không? Đúng Thái thì thật mà.
เยี่ยมเยี่ยม
อ่าอ่า
<laughs>
เจ้าของบ้านเขาเขาปลูกแบบไทยปลูกบ้านแบบไทยแต่ของเรานี่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่แบบคนเวียดนามเราเลียนแบบนะอ่าอันนี้อันนี้ก็ใช่บ้านหลังเดิม
ใช่
คุณฝนต้นใหญ่ๆมีไหม
ต้นใหญ่ๆเขาขาย
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมต้นนี้เขาขายอายุเท่าไหร่ถามถามให้หน่อยต้นที่เขาขายไป
Lúc lúc anh bán cây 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 lớn cây bao nhiêu năm ấy?
Nhà anh có cây cây, cây to lắm đâu, nó chỉ tầm này thôi.
Ờ.
Ừ, nó không to.
ก็ ต้นสิบหกสิบเจ็ดปีแบบ
Tầm tầm mười ba mười lăm năm thôi.
สิบ
นั้น
To to hơn.
สิบหกสิบเจ็ดปี แบบ นี้
To hơn rồi.
ใช่
ต้นแบบนี้เองที่ ขาย
Nó tầm mười ba mười bốn năm như thế thôi.
ไหนมีขนาดขนาดนี้ไหมหรือโตกว่านี้
Ví dụ như người ta trồng trước thì nó nó rơi vào tầm độ hai chục năm rồi đấy.
เนี่ย
Nhưng mà lúc đấy thì ít người trồng, nó chỉ có một ít thôi. Còn chủ yếu là cái nứa này đấy. Nứa hai nghìn không trăm linh tám thì bắt đầu trồng rồi, chủ yếu là.
คุณฝนโตกว่านี้ไหมต้นมัน
ไม่โตกว่านี้เท่าเท่านี้หมด
ต้นเท่านี้ท่านผู้ชมอ่ะไม่ที่ขาย ผมอยากให้เห็นนะว่าต้นที่ขายต้นประมาณนี้ท่านผู้ชมดูนี่ท่านผู้ชมครับอันนี้เรื่องจริงที่อยากให้เกษตรกรทางบ้านได้เห็นนะทางบ้านในประเทศไทยอ่ะ เข้าไปถึงไหนแล้วนี่คือเรื่องจริงๆคุณฝนจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
รับประกันว่าของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คนจริงอยู่ตรงนั้นอะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอีกใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้
ถ้าใครยังไม่เชื่อก็ซื้อตั๋วมาค่ะลงทุนไปหน่อย
ไม่รู้จะอธิบายยังไง ลงทุนมาดูลงทุนมาดูได้คุณฝนพามาดูได้ไหม
เอ่อถ้าไปกับทีมงานของหูไทยนะ
ตรงนี้ หงมู่
เดี๋ยวหนูพาไป
ใช่ เพราะว่าคุณฝนเนี่ยเป็นทีมงานของหงมู่เวียดนามไง
ใช่
เราสามารถที่จะพามาดูของจริงแบบนี้ได้เลยท่านผู้ชมไม้แบบนี้สามต้นเนี่ยสร้างบ้านได้เป็นหลังจากเมื่อก่อนที่เขาชีวิตความเป็นอยู่เขาเคยอยู่แบบนี้นี่ปีปีอะไรปีสองพันนี่ท่านผู้ชมอันนี้แบบสไตล์เวียดนามบ้านคนเวียดนามจริงๆเมื่อก่อน นี่เลยแล้วก็มาเป็นหลังนี้โอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆและจากนี้ต่อไปคุณฝนเขาก็ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เต็มทั้งนั้นเลยเนี่ย
เต็มเลยเนี่ยเขาขายต้นใหญ่แล้วต้นเล็ก
ขายต้นใหญ่แล้วมาปลูกต้นเล็กนี่เห็นไหมนี่เขาขายต้นใหญ่แล้วก็เอาต้นเล็กมาปลูกอีก ไม่มีจบไม่มีสิ้นแสดงว่าเขาได้เงินตลอดคุณฝน
ใช่ค่ะ
มีเงินตลอดเลยได้เงินตลอดท่านผู้ชมครับขายต้นใหญ่เมื่อกี้แล้วก็ปลูกต้นเล็กขึ้นมาแทนพอต้นเล็กโตขึ้นขายอีก ขายอีกก็ปลูกอีก
ใช่
ไม่มีจบไม่มีสิ้นมันมีอะไรชีวิตมันจะดีขนาดนั้น
ก็นี่ไงเขาทำต้นเล็กอยู่ตรงนู้นนี่
อ๋อ
แล้วต้นใหญ่ขายไปก็ปลูกต้นเล็กใช่
อะไรก็ ก็ปลูกอีก อืมสุดยอดในประเทศเวียดนามนี่เยี่ยมมากนะฮะอันนี้เป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับที่อยากให้เห็น
ความเป็นจริงมันเป็น
ความเป็นจริงอ่ะ นี่ก็ต้นไหนโตหรือไม่มีตังค์นะฮะวันไหนท่านผู้ชม
อันนี้ก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ
วันไหนที่ไม่มีตังค์ก็ขายได้นะครับขายต้นหนึ่งก็ทำเงินได้มหาศาลเหมือนกันเป็นหลักหลายหมื่นหลักหลักหมื่นหลักแสนนะครับไอ้ต้นใหญ่ๆก็หลักล้าน
ที่
หลักล้านบาท
ที่นี่ต้นใหญ่แล้วถ้ามีใครป่วยต้องการเงินหรือว่ามียังไงก็ขายได้
นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่นะครับนี่ก็เป็น หนอนนะเจาะหนอนเจาะลำต้น ใครที่มีหนอนเจาะลำต้นในประเทศไทยท่านอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะว่าประเทศเวียดนามเขามีไหมเขามีเหมือนกันเห็นไหม
มีค่ะ
ประเทศเวียดนามก็มีนี่หนอนเจาะลำต้นนะท่านผู้ชมแต่ถามว่ามันมีผลในระยะยาวไหมมันโตขึ้นมามันก็หายครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็มีการป้องกันเนาะอันนี้หนอนเจาะลำต้นนั่นเนี่ย
ใช่
นี่ท่านผู้ชม นี่ขี้เลื่อยนะฮะ
นี่ก็มีนี่
นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาท่านอย่าเพิ่งไปน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจ อ่าที่เวียดนามทำไมไม่มีไม่ใช่นะครับนี่ต้นกำเนิดเขายังมีเลย ภาษาอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดามากเดี๋ยวเขาจะสมานแผลเองท่านผู้ชมไม่มีอะไร นี่ก็ขุดขายไปหลายต้นนะครับขุดขายแล้วก็ปลูกใหม่ขุดขายแล้วก็ปลูกใหม่ ไอ้กิ่งที่ท่านเห็นเนี่ย กิ่งที่ท่านเห็นนี่คือเขาขุดขายขุดขายไปเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้น่าจะตรงนี้อ่ะถมไปแล้วนี่แล้วต้นอื่นๆก็โตขึ้นมาแทนทดแทนอันนี้ก็กิ่งลงไปละในหมู่บ้านนี้สังเกตดูคุณฝนทั้งนั้นเลยที่เขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่
ใช่
แล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆชีวิต
ดีขึ้นจริงๆ
ชีวิตความเป็นอยู่ แล้วเมื่อไหร่คนไทยจะดีขึ้นสักทีเนี่ย
ถ้าคนไทย เปิดรับความจริง แล้วก็รีบปลูก
อ่า
ชีวิตก็จะดีค่ะ
อ่า ถ้าคนไทยรับความจริงได้นะว่านี่มันเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริง
ก็หนูได้ยินว่าหนูพูดอะไรเขาก็ไม่เชื่อ
<laughs> จริง มันก็แปลกนะประเทศไทยเนี่ยเราเอาข้อมูลจริงมาให้ดูขนาดนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาได้ง่ายๆถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยนะเขาก็ไม่ให้เข้า ใช่ไหม สัมภาษณ์เขาหน่อยว่า
Nước.
อ๋อเขาเชิญ
เอาเชิญเข้ามาที่บ้าน
นะครับโอ้โอเค thank you เราจะเข้ามาดูผลงานของไม้ฮวงหัวลี่นะครับนี่ผลงานนะ ผลงานของไม้ฮวงหัวลี่เลยว่า ปลูกไปแล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่มันดีขึ้นจริงๆมันมันทำได้จริงๆท่านผู้ชม
Vào kỹ thôi.
เอามาดูนี่ขายไม้ฮวงหัวลี่สามต้นเท่านั้น นี่บ้านชาวเวียดนามจริงๆเลยโอ้โห อันนี้
Bố Hương anh ạ. Thế chưa có tiền làm bữa trưa.
อันนี้ไม้อะไรคุณฝนไม้จากลาว
มาจากลาว
ไม้จากลาวเนาะ ท่านผู้ชมครับ ในประเทศเวียดนามนี่ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ได้เก่งมากเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมไม้จากทั่วโลกถึงต้องมาอยู่ที่เวียดนามทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะเป็นโต๊ะเป็นตู้เป็นเตียงเป็นนี่นี่ใช่เลยเนี่ย นี่ก็ฝีมือช่างชาวเวียดนามนะครับแล้วส่งไปขายยังประเทศจีนได้เลย ท่านผู้ชมโหเยอะแยะมากมายนี่ อันนี้นี่ก็ไม้ฝีมือช่างเวียดนามนะครับ
ชาวเวียดนามหมดเลยค่ะ
ทำแล้วส่งไปขาย ยังทั่วโลกเลยนะ ไม่ใช่แค่อยู่ในประเทศเวียดนามใช้จีน
ทั่วโลกค่ะ
วันนี้เขาเป็นตำรวจเขาเป็นตำรวจเก่า
เขาเป็นทหารเก่า
ทหาร อ๋อ
พ่อพ่อเสียชีวิตแล้ว
อ๋อพ่อ อ๋อเขาเป็นทหารเก่า
อันนี้ที่จะ ไหว้คนเวียดนามจะทำที่ไหว้ของ
อ๋อ ครับครับ
สภาพ
เป็นไงครับคุณปอน คุณปอนไม้ฮวงหัวลี่นี่มันทำเงินได้จริงๆคุณปอน
นี่นะ
ขายสามต้นสามต้นทำบ้านได้เป็นหลัง
ผมกุ้งผม
คุณปอนถ้ามีใครขอความรู้คุณปอนได้ไหม
ได้ครับผม
เกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่นะ
ได้ครับ
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
อ่าศูนย์หกห้าหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ครับ
โทรยืมตังค์ได้ไหมฮะ
หนึ่งสั่งถ้าไม่เยอะก็น่าจะได้อยู่
<laughs> มีไม่เยอะมีไม่เยอะมีแต่ใจนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรไปยืมนะ
วันนี้ วันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เรามาทีมงานเรามาเนี่ยนี่หงมู่เวียดนามนะครับซึ่งวันนี้เรามาในพิธีเปิดตัวหงมู่เวียดนามอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแฟนของเถ้าแก่เจือง
ใช่ค่ะ
นะฮะแฟนของเถ้าแก่เจืองนี่นะครับคนนี้เป็นคนพาเรามาดูบ้านหลังนี้เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็เป็นญาติพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
เป็นญาติพี่น้องกันถ้าคนปกติก็เขาไม่ให้เข้านะ
ไม่ให้ข้าวหรอกค่ะ
บ้านแต่ละหลังท่านผู้ชมที่เขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นสิ่งที่มันทำเงินได้มหาศาลคราวนี้ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามามีคนแปลกหน้าเข้ามาดูเข้ามาถ่ายคลิปแบบนี้
ไม่ได้
มันอันตรายบางทีอาจจะเป็นโจร
เขาไม่ให้เข้าหรอก
บางทีอาจจะเป็นโจรบางทีอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาหาเรื่องมา ขึ้นภาษีมาเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นนะฮะมันมีอะไรที่เยอะแยะนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นความโชคดีของคนไทยนะครับที่ได้เห็นเป็นความโชคดีของเกษตรกรไทยที่มีบริษัทอย่างบริษัทหงมู่ไม่ใช่หงมู่ไทยแลนด์อย่างเดียวเท่านั้นหงมู่เวียดนามด้วยหงมู่ลาวหงมู่เมียนมาหงมู่ไชน่าเยอะหลายประเทศท่านผู้ชมเราเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทข้ามชาติที่มีหลายหลายประเทศมาก
ใช่
แต่ก็ทำงานร่วมกัน
ร่วมกัน
สุดท้ายก็คือการแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปันผลประโยชน์ทุกคนได้ไงทุกคนได้และเกษตรกรในเมืองไทยที่ปลูกก็ได้ด้วย
ใช่
ผลประโยชน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกถึงเกษตรกรไทยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีบริษัทหงมู่อยู่ตรงนี้ท่านจะได้เห็นไหมแบบนี้ภาพแบบนี้วันนี้นะครับไม่เห็นแน่นอนนะวันนี้ก็ขอบคุณคุณฝนขอบคุณหงมู่เวียดนาม ขอบคุณคุณปอน
ยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณปอนนะฮะที่ที่พาเรามาดูพาเกษตรกรทั้งประเทศไทยมาดูขอบคุณเกษตรกรมากๆด้วยนะครับท่านที่ติดตามชมเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ของบริษัทหงมู่นะติดตามมาตั้งแต่แรกหรือเพิ่งจะติดตามแต่ว่าชอบวิธีการแนวทางของเรานะฮะใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะกดแจ้งเตือนไว้เลยว่าเรามีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมดูตลอดนะครับใครที่ติดตามชมไม่ผิดหวังแน่นอนเรามีเรื่องดีๆเรื่องใหม่ๆมาให้เกษตรกรไทยได้รับทราบได้รับเห็นนะครับเดือนหน้าเราจะไปที่เกาะไหหลำนะเราจะไปพาสิ่งดีๆมาให้เกษตรกรดูแบบนี้ต่อไป จำไว้นะครับไม้ฮวงหัวลี่สามต้นสร้างบ้านหลังนี้เป็นหลังท่านผู้ชมนี่คือเรื่องจริงที่คนไทยยังไม่เคยรู้รู้นะครับท่านรู้เลยจากนี้ต่อไป อีกไม่นานเมืองไทยเกษตรกรไทยขายไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทยจะสร้างบ้านหลังแบบนี้เช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ